ชวแป๊บสวัสดีสวีดัตนะครับเพื่อนๆชาว FC ของ PP ที่น่ารักนะจ๊ะ วันนี้บอกเลยว่ามีของหายาก เข้ามาอีกแล้วนะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับเราอยู่กับน้อง X ครับผม
ครับผม
แล้วก็อยู่กับน้องอ้าวไปไหนอะ ดูนี่นิวด้วยนะครับ
ครับผม
ทีมงานบ้านโป่งมานั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าของหายากนะครับ Isuzu Orio ครับผม
ใช่ครับพี่
อะไรอะ
มันเรดิโอครับพี่
อะไรนะ
เรดิโอครับผม
ไม่ใช่
อ้าว
เรดิโอแล้วมันวิทยุ FM แล้วจริงๆมันคืออีซูอะไรนะ
โรลิโอ
ไม่ใช่ Isuzu Rodeo ครับผม
ถูกแล้วครับพี่
น้ำตาจะไหลเพื่อนๆโอ้ตายแล้วครับ
ครับผม
นี่เราไม่ได้มุกใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะเรามีเป็น Isuzu นะครับโรดิโอสวยๆนะ 3.0 นะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบด้วยคันนี้เนี่ยเป็น 4x4 นะครับเป็นตัว 4 wheel ด้วยนะครับหายากเลยนะครับผมรถสวยมากๆนะ แทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะรถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มทะเบียนเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะอ่ะขอดูท้ายนิดนึง แม็กไลเนอร์เป็นไงบ้างนะฮะ แม็กไลเนอร์สวยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับท้ายก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไร ไม่ได้ขนอะไรหนักนะปิดท้ายเลยฮะ สวยจริงๆนะครับ 3.0 เทอร์โบภาษี 2568 นะครับใช้กันยาวๆเลยเพื่อนๆนะล้อแม็กนะครับยางสวยอยู่เลยตัวนี้เป็นตัว LS นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะหาอยู่ห้ามพลาดครับคันนี้บอกเลยเพื่อนๆนี่ฮะ Isuzu นะฮะโอริโอของเรานะฮะ อ๋อไม่ใช่
โรดิโอพี่โรดิ
โรดิโอครับผมสวยกันเลยนะเพื่อนๆนะสีสันถือว่าสวยงามนะเนี่ย เดิมบางนะครับแล้วก็เงา แวบๆบุ๊บบุ๊บวิบๆเลยกันเลยทีเดียวเชียวนะภาษี 2568นะเพื่อนๆนะใช้ยาวๆนะดูภายในดีกว่า ภายในนี่บอกเลยนะส่งเข้าไปแห้ง
ประกวดอะไร
ส่งเข้าประกวดได้เลยนะแผงประตูดูเลยฮะ นะครับแผงก็มาอยู่เนี่ยนะครับกำมะหยี่ครับผมยังเรียบร้อยอยู่เลยนะสวิตช์กระจกนะครับก็ยังดูเรียบร้อยอยู่มาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะสวยจริงๆนะครับเบาะนี่เป็นเบาะผ้าใช่ไหมแล้วก็หุ้มเป็น PU มานะครับผมอ่ะขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับน้องนี่นิวฮะโอ้โห
ยัง
เดินไปก่อน
จะดังเลย
รถติดชึ่งนะจ๊ะที่รัก โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบๆสวยงาม เบรกมือเนี่ยนะฮะยังใช้ได้เลยนะเห็นไหมฮะชวแพบนี่เห็นไหม ระบบไฟฟ้าโดยรวมถือว่าใช้ได้พวงมาลัยสวยงามแล้วก็กรอบช่องแอร์ก็สวยไหมเท่าไหร่เนี่ย 164,000 โลโอ้ใช้น้อยมากกระจกปรับข้างไฟฟ้าคันนี้ปี 02 นะถ้าจะไม่ผิดอ่ะเมื่อกี้เราลืมบอกปีไปนะครับ
ครับผม ถูกต้อง
รถสุดท้ายแล้วนะฮะรถสวยมากๆนี่ฮะ ทีเด็ดตรงนี้ครับ 4 wheel 4x4 เท่ากับ 16 แล้ว
เท่ากับ8ครับ
45 ฮะ
4 5 15ครับผม
ไปฝั่งนู้นดีกว่า แผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะ ซื้อกระจกนะครับแล้วก็แผงกำมะหยี่ก็ยังเดิมคอนโซลนี่สวยมากนะ ดูดิฮะ ช่องเก็บของก็ยังสวยงาม เบาะก็ยังดูดีอยู่นะอ่ะขอดูด้านหลังแคปหน่อยฮะ เลื่อนได้นะนี่ฮะก็ยังกว้างขวางนะปิดฝาเก๊หน่อยครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไฟเก๋งผ้าหลังคาเพื่อนๆนี่ไฟส่องแผนที่ใช้ได้เลยฮะเดี๋ยวกดให้ดูหน่อย
น่ารักมาก
นี่ยังใช้งานได้ปกตินะ
ครับผม
แคปเคิร์ฟก็ยังสวยงาม แม่มันช่างแหลมแหววจริงๆนะฮะเพื่อนๆนะ นี่ฮะ LS เดิมจริงๆไม่รู้จะรีวิวอะไรคันนี้ถือว่าเดิมสวยๆเลยนะ ฮะ หายากมากๆเลยครับมาหาใช้กันนะฮะนี่ฮะ2568นะครับ ใช้กันยาวๆมาห้องเครื่องเลยดีกว่าเสียเวลา โอ้โหดูก่อนนะฮะ
ครับผม
ฝานี่แทบปลิวเพื่อนๆสวยงามจริงๆคานหน้าเดิมสนิทแผ่นเพจก็ยังเดิมนะครับ สวยจริงๆ สวยงามสวยงามจริงนะครับห้องเครื่องไหนขอดูหน่อย ดูเพื่อนๆ ไม่มีฟันกันเลยทีเดียวเชียวทำไมไม่ช่วยพี่ดึงเนี่ย
ครับผมดูไม่ได้
อ๋อแขนตึงอยู่
ครับผม
สติ๊กเกอร์ก็เดิมนะ ไม่รู้จะเดิมไปไหนเอาปิดฝากระโปรงเลยฮะ ลืมบอกไปนิดนึง เมื่อกี้พี่เห็นสติ๊กเกอร์อยู่ลืมโชว์เพื่อนๆดูนี่ซะก่อน ดูความเดิมเนี่ยฮะ สติ๊กเกอร์ของอีซูซุเพื่อนๆจ๋า
ขับดีเลย
ยังอยู่เลยนะฮะดูความเดิมเขาซะก่อน
แอร์เย็นแทงคอมากเลย
เย็นไหม โอ้โห แอร์ก็เย็น
ขับต่างจังหวัดสบายเลยพี่ไว้ขนข้าวขนของ
ขนข้าวแล้วขนของแล้วกับข้าวขนได้ไหม
แล้วก็ขนของพี่ กับข้าวไม่ได้ต้องไปซื้อเอา
สวยอ่ะสักหนึ่งรอบดีกว่า รถแจ่มแหววมากนะน้องเอ็ก
ครับผม
หายากนะ 4x4 เนี่ย มาแล้วครับผมอีซูซุนะเพื่อนๆนะ โรดิโอสวยๆ 3.0 นะ 4x4 4 wheel นะขับมันๆเลยนะฮะ รถนี่แทบจะมือเดียวป้ายแดงเลยเพื่อนๆนะปี 02 ตัวสุดท้ายด้วย ดูดิฮะ โอ้หาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ4 wheel เดิมๆแบบนี้เนี่ยหาแทบไม่ได้นะ
ครับผม
คันนี้เท่าไหร่ดีครับน้องเอ็ก
จับไปเบาๆพี่179,000 บาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 พี่ใช้ราคากลางก่อนนะครับขนาดเป็นตัว
ครับผม
0102 ธรรมดานะยังมี150,000 160,000เลย
ตอนธรรมดาคือตัวไม่ใช่โฟร์วิวนะ
ถูกต้องแล้วคันนี้4 wheel ด้วยนะครับพี่เห็นมีตั้งแต่170,000 180,000 บางที20
ครับผม
ต้นยังมีเลยนะครับของมันหายากนะครับสภาพดีแบบนี้ด้วยแล้วก็เครื่องแน่นเปรียไม่มีปัญหา179,000
ก็
บาท
เท่านั้นครับ
เอารับไปเลยมีอะไรฝ่าย FC ไหม
เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยพี่ชื่อ PP Auto Car ดู Channel ทั้งในเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลย
ครับผมขอบคุณมากครับเจอต่อพี่นะสวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม